ค่ะท่านผู้ชมค่ะแอดมินสวัสดีเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่าน บ่ได้หายไปไสเด้อท่านผู้ชมแอดมินบ่ได้มาลงคลิปยาวสองมื้อเนาะค่ะเนาะ ลงแต่คลิปสั้นท่านผู้ชม บ่ได้หายไปไสเด้อค่ะเด้อ บ่สำบายท่านผู้ชมเป็นหวัด เอาตั้งแต่ก่อนหมู่เลยท่านผู้ชมปีนี้แอดมินหนูน้อย ลมหนาวมาสองมื้อท่านผู้ชมไข้แตก เป็นหวัด 4 มื้อละท่านผู้ชมเป็นหวัด ยังบ่ทันได้เซาอยู่หวัดลงคอ มื้อนี้ก็ดีขึ้นจักหน่อยแล้วค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าก็ยังกินยาอยู่ หวัดลงคอท่านผู้ชม แอดมินขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ดูแลสุขภาพนำแน่เด้อค่ะเด้อ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาตามต่อกันเลยนะคะเนาะรวมลาวพัฒนา3สำนัก พ่อกม10ปู่สังขะ แม่นาง แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณรวมทั้ง3ท่านเด้อค่ะเด้อ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วชื่นชอบคลิปวิดีโอหรือแนวทางตัวเลขเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละ1ดวงเด้อท่านผู้ชม เป็นจังใดท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่พ่อแม่พี่น้อง FC แอดมินงวดที่ผ่านมาหมานบอ ชุดสรุปแอดมิน สรุป ผ่านแต่โตวินเด้อค่ะเด้อโตหลุดบ่ผ่านท่านผู้ชม เดี๋ยวค่ะท่านผู้ชมก่อนจะไปรับชมแนวทางแล้วค่ะเนาะ มาถามไทยกันก่อนงวดที่ผ่านมา แอดมินหมานอยู่เด้ท่านผู้ชม สำหรับงวดที่ผ่านมาชุดสรุปแอดมินเป็นจังซี่เนาะค่ะเนาะ ฟันรูดบ่เข้าท่านผู้ชมเข้าวิน26 เจาะบ่แตกขอโทษพ่อแม่พี่น้อง FC เด้อค่ะเด้อ แอดมินรูด7ท่านผู้ชมแอดมินรูด7ตายยังเขียด แต่ว่าแอดมินได้2662ไปตีเอาเลขฝันจากขวางนั่นไหมท่านผู้ชม แอดมิน ฝันว่า ผู้หญิงขี่ข้อผู้ชายผัวกับเมียคู่หนึ่ง ขี่ข้อกันเนาะท่านผู้ชมแอดมินก็ไปตีผู้ชายก็เป็นต้องมี6นะท่านผู้ชม ผู้ชายต้องมี6ผู้หญิงก็เป็น4ท้องก็เป็น0บัดที่นี่มีขาเนาะท่านผู้ชมแอดมินก็ ขานี่ก็ตีเป็น2 2ขา4ขาเนาะท่านผู้ชม ผู้หญิงผู้ชายไหม แอดมินก็เลย ไปจับได้62ท่านผู้ชม ได้10 บาท พอได้ปนอยู่เนาะค่ะเนาะ สำหรับท่านใดถืกยินดีนำเด้อค่ะเด้อ6226มีอยู่ในวินท่านผู้ชมแอดมินรูด7ตาย แต่ว่าได้คืนคือ62ท่านผู้ชม ชุดสรุปงวดนี้สิมีบ่น้อท่านผู้ชม ชุดสรุปแอดมินงวดนี้ สิสรุปให้พ่อแม่พี่น้องจังใดน้อท่านผู้ชมเสี่ยวอยู่บ่ สรุปบ่เข้าแหมท่านผู้ชม มาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะรวม3ท่านท่านผู้ชม ท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มน้ำมูนะคะเนาะแอดไลน์สแกน QR code ด้วยค่ะเด้อเข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะสำหรับกลุ่มที่เข้าไปนะคะเป็นห้องหวยรวมนะคะคุณพ่อคุณแม่มีวางทุกแนวทางตั้งแต่ หวยหุ้นยันหวยไทยนะคะมีทุกแนวทางเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ใดๆทั้งสิ้นนะคะแอดไลน์สแกน QR code เข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะหลังจากนั้นรอแอดมินตอบกลับแจ้งกฎก่อนเข้ากลุ่มเป็นขั้นตอนต่อไป อย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามาก่อนเด้อค่ะเด้อ ค่ะท่านผู้ชม สำหรับท่านแรกพ่อกม10สำหรับพ่อกม10เด้อท่านผู้ชม พ่อกม10งวดที่ผ่านมา ก็เข้าเต็มๆนะคะเนาะเข้าเต็มๆสูตรใหม่นะคะท่านผู้ชมสูตรใหม่ วางเป็นสูตรใหม่แล้วนะคะ เด่น6กับ7เข้าที่เด่น6เจาะแตกที่26ไม่ปักหลักนะคะกลับด้วยแอดมินกำกับไว้ให้อยู่นะคะเด้อไม่ปักหลักนะคะกลับด้วยนะคะ เข้าที่26 62เต็มๆนะคะสำหรับท่านใดที่ตามชุดพ่อกม10ยินดีด้วยเด้อท่านผู้ชมขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ งวดนี้ตามต่อนะคะ เป็นสูตรใหม่นะคะเป็นสูตรเดียวกันกับสูตรนี้นะคะ ไม่ปักหลักกลับด้วยนะคะท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่เด่น5กับ7นะคะ ประกบคู่2ตัวบนล่างไปกลับนะคะมี50 51 52 53 55 70 71 72 73และ75นะคะ ต่อมาก็จะเป็นพ่อกม10เหมือนเดิมนะคะเป็นหลัก10หลักหน่วย พ่อแม่ FC ก็เก่งแล้วค่ะเนาะ แกะสูตรหลัก10หลักหน่วยของพอได้ เก่งอีหลีท่านผู้ชม หลัก10กับหลักหน่วยไม่สัมพันธ์กันนะคะงวดที่ผ่านมา หลัก10เข้าที่เด่น6หลักหน่วยเข้าที่เด่น8ท่านผู้ชม มองอีกมุมหนึ่งนะคะเนาะถ้าหากของพอ ประกบกับหลักหน่วยบ่ได้ หลักหน่วยนี่ตัดออกคือมองอีกมุมหนึ่งนะท่านผู้ชมหลักหน่วยที่พอเด่นมาให้นี่ตัดออก แล้วก็เอาอีก5ตัวที่เหลือนะท่านผู้ชมมาใส่กับเด่นหลัก10มาที่นี่หลักหน่วยมันเข่า ก็เอาหลักหน่วยนี่ล่ะ หลัก10นี่ก็ตัดออก เอาอันที่เหลือที่เด่น นอกตารางนั่นไหมท่านผู้ชมมาจับใส่ คืออยู่ท่านผู้ชม หรือว่าถ้าเฮาตามท่านแล้วมันเจไปทางใดก็บ่รู้เด้อค่ะเด้อ สำหรับงวดนี้เด่นหลัก10ของพอได้เด่น5 7 9 1 0นะคะเด่นหลัก10หลักหน่วยท่านผู้ชมพ่อปรับหลักหน่วยนะคะ เป็นยังคือปรับเลขก็คือเขาอยู่เนาะค่ะเนาะ พ่อปรับเพื่อจะให้มันสัมพันธ์กัน เพื่อที่จะให้มันประกบคู่กับหลัก10ได้เด้อค่ะเด้อ เด่นหลักหน่วยนะคะได้เด่น0 1 2 3 5นะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ หลักปรับหลักหน่วยนะคะปรับหลักหน่วยหลัก10ไม่ได้ปรับนะคะจะปรับเฉพาะหลักหน่วยนะคะ เพื่อจะให้มันประกบคู่ได้กับหลัก10นะคะท่านผู้ชม เด่น10หน่วยบนล่างตรงๆนะคะเด่นปักหลักเด้อท่านผู้ชมเด่นปักหลัก ต่อมาก็จะเป็นชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มท่านผู้ชม สำหรับชุดเต็มงวดที่ผ่านมาบ่มีเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ พ่อกระจับให้ก็คือว่า เด่นหลักสิบหลักหน่วยนี่แหละท่านผู้ชมพ่อเอาไปประกบคู่ เป็นชุดเต็มให้นะคะ ก็ยังมีพ่อแม่ FC ที่เพิ่นประกบคู่บ่เป็นอยู่เนาะค่ะเนาะ เด่นประกบคู่ไม่เป็น แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่อันนี้ก็คือชุดเต็มบนล่างพ่อก็เอามา10นะคะแอดมิน เขียนตัวใหญ่มาให้ท่านผู้ชม ใบจริงที่พ่อส่งมาให้แอดมิน มันบ่ค่อยชัดเด้อค่ะเด้อมันบ่ค่อยชัดท่านผู้ชม แอดมินยันพ่อแม่พี่น้อง FC แนมบ่เห็น แคปหน้าจอไว้ทะเบิงเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ ต่อมาแม่นางนะคะสำหรับของแม่นางงวดที่ผ่านมา เลขวิ่งของแม่เดินดีเด้อท่านผู้ชม เลขวิ่งเด่น2ตัวมา1ตัวเนาะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเลขวิน ประกบคู่กันบ่ได้เนาะค่ะเนาะเข้าที่เลขติดนะคะเลขติดเข้า ที่เด่น6กับ3วันที่ผ่านมาเลขติดของแม่3กับเข้าท่านผู้ชม3 6 2เลขวิ่งเข้าที่เด่น2นะคะท่านผู้ชมเลขวิ่งเข้าที่เด่น2เลขติดเข้าที่ เด่น3กับ6ประกบคู่กันบอได้เนาะค่ะเนาะ เลขวิ่งซ้ายวิ่งซ้ายรูดของแม่เขาดีเด้อท่านผู้ชม งวดนี้นะคะ งวดนี้ท่านผู้ชม เลขวินได้เด่น5 7 8 0 2 6เลขติด3 4 9เลขวิ่งเด่น2กับ0นะคะระวัง2กับ0นี่ท่านผู้ชมตัวไหนจะมา ตัวไหนจะมาระหว่าง2กับ0ประกบคู่2ตัวบนล่างนะคะ8 2 7 2 5 2 0 2 5 5นะคะชุด4ตัว1 3 4 9 5 7 8 6นะคะ4ตัวนี้แม่จับบ่ค่อยเข่าเด้อท่านผู้ชมแม่จับบ่ค่อยเข่า เบิ่งเลข วิ่งนี่ท่านผู้ชมดูเลขวิ่งแล้วก็ดูเลขวินนะคะ เบิ่งเลขวิ่งเลขวินเด้อท่านผู้ชม แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ แม่นางนะคะ แคปหน้าจอได้เลยนะคะ ถ้าเดินต่อเลขวิ่งแม่นาง2กับ0ตัวไหนจะมา ต่อมาปู่สังขะนะคะท่านผู้ชมปู่สังขะเข้าอีกแล้วท่านผู้ชมปู่สังขะเข้าอีกแล้วนะคะ เลขวินเข้า83เลขเด่นเข้าเด่น6กับ8เจาะแตก83นะคะเจาะแตก83รูดเข้าที่เด่น6เต็มเต็ม อ้อเลขรูดของปูแม่นเนาะท่านผู้ชม ช่วงนี้เลขเด่นเลขรูดของปูแม่นเนาะค่ะเนาะ งวดนี้นะคะตามต่อเลขเด่น890นะคะบ่มีเลขวินเด้อค่ะเด้องวดนี้ปูให้แต่เลขเด่นมา เลขเด่น890เลขวิน456นั่นแหละท่านผู้ชมเลขวินก็คือ456นั่นแหละ890 456ประกบคู่นะคะ84 85 86 94 95 96 04 05 06วิ่งฟันรูด0นะคะ หรือสิรูด0น้ำปูบ่ท่านผู้ชมมื้อนี้0งวดที่ผ่านมาของปู่ก็เข้าที่เด่นรูด6นะคะ เลขรูดของปูแม่นเด้อท่านผู้ชม แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ วิ่งฟันรูดศูนย์มันชนกับของแม่นางอยู่เด้ท่านผู้ชม มันชนกับเหล็กแลนเหล็กวิ่งแม่นางอยู่เด้ รูดศูนย์บ่ท่านผู้ชมมันชนกัน แม่นางเน้น2แม่นางเน้น2ของปูเน้น0เพราะว่าของแม่จับประกบคู่มีแต่2ดีท่านผู้ชมมีแต่2 2จะมาเยอะ ชนกันที่0สายวิ่งสายรูดนะคะ2กับ0นะคะของแม่นางเดินดีมากนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคะเมื่อคืนแอดมินฝันอยู่ได้ฟังอยู่บ่ สิเราแบบใดล่ะท่านผู้ชม เป็น ฝันแปลกอีกแล้วท่านผู้ชมแอดมินหนูหน่อย ฝันแปลกอีกแล้ว ฝันเป็นเลขบ่ท่านผู้ชม เลขพี่น้องบ่ท่านผู้ชมแต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝัน000ให้น้องชายท่านผู้ชม ในความฝันนั้น ได้ทะเลาะกันกับน้องชายท่านผู้ชมแอดมิน อันนี้เล่าความฝันแล้วเด้อค่ะเด้อ สำหรับแนวทางหมดแล้วท่านผู้ชม ท่านใดจะฟังความฝันมาฟังนำกัน กับฝันบ่ยาวดอกท่านผู้ชม ฝัน ในความฝันนั่น ฝันเห็นญาติพี่น้องนี่แหละท่านผู้ชม แต่ว่าแอดมินหนูน้อยนั่นไปใส่ มากับแม่ ไปบ้านงานในความฝันมันจำบ่ค่อยได้ท่านผู้ชมจำบ่ค่อยได้ที่ไปกับแม่มานี่ ได้ถุงกับข้าวมาหลายหลาย 4-5 ถุงพุ่นละท่านผู้ชม เอามาแล้วว่าสิไปกินอยู่เฮียนกับแม่ท่านผู้ชม ไปกินอยู่เฮียน อันนี้ฝันเกี่ยวกับบ้านนำดิท่านผู้ชม เดี๋ยวสิเขียนบ้านเลขที่ให้นำเด้อค่ะเด้อ มันสิแม่นบ่ท่านผู้ชม อันนี้คือความฝัน ฝันเห็นแม่ น้องชาย หนูน้อยฝันเด้อท่านผู้ชม เล่าไปนำเขียนไปนำท่านผู้ชม ฝันว่าได้ไปหยังกับแม่มาบุท่านผู้ชมในความฝันไปกับแม่สองคน ได้ถุงกับข้าวมาบาดสิเอามากินอยู่เฮียนละท่านผู้ชมอยู่บ้านของแม่ บ้านของแม่บ้านเลขที่ ข้าเทือมันเกี่ยวของกันเนาะท่านผู้ชมบ้านเลขที่179 อันนี้คือบ้านเลขที่เด้อท่านผู้ชม บัดที่นี่บ่ทันได้กินอยู่ท่านผู้ชมไปทะเลาะกับน้องชายก่อน ไปทะเลาะกับน้องชาย ทะเลาะกัน บ่รู้ว่า เป็นหยังคือได้ทะเลาะกันเด้อท่านผู้ชม ทะเลาะกับน้องชายน้องชายแท้ๆเด้อค่ะเด้อ น้องชายแท้ๆที่คลาน ตามกันออกมาพ่อแม่เดียวกัน เป็นพ่อแม่เดียวกันท่านผู้ชมฝันได้ทะเลาะกันกับเขา แอดมินก็ไปจ่มให้เขานั่นล่ะท่านผู้ชมในความฝันไหม ตอนแรกเขาบ่ได้เฮ็ดอีหยังให้ดอก แต่ว่าหนูน้อยนี่ไปจ่มให้เขาเขาก็เลยสูนบัดนี้ที่นี่ท่านผู้ชมเขาเลยสูนในความฝัน เขาก็เลย ไล่ขาแอดมินหนูน้อยในความฝันท่านผู้ชม แอดมินก็แล่นหนีได้ท่านผู้ชมแล่นหนี เขาสูนแอดมินไปเว้าให้เขาก่อนในความฝันนั่นน่ะ แอดมินก็สูนคือกัน ไปเว้าให้เขา เว้าผิดใจเขาแหมท่านผู้ชม เขานำขาท่านผู้ชมเมื่อคืนนี่เขานำขาแอดมินหนูน้อย แอดมินหนูน้อยแล่นไปลี่จนเมื่อย จนลี่ จนเมื่อยลี่นะท่านผู้ชมเมื่อยลี่เขาก็นำขา บัดสุดท้ายเนาะท่านผู้ชมก็เลยออกมาให้เขาขาเลยท่านผู้ชม เขาเอามีดมาฟันแอดมินหนูน้อยตั้งหลายแผลแต่ว่าบ่ตายเด้อท่านผู้ชมเลือดท่วมโตเลย ในฝันนะท่านผู้ชมไปเว้าให้เขาก่อนแหม แอดมินไปเว้าให้เขาก่อน แอดมินคือฝันจังสั่นท่านผู้ชม บ่ตายเด้แต่ว่าเลือดนี่ ท่วมตัวเลยเพราะว่าเขาฟันใส่ทั้งหน้า ทั้งหน้าอกนี่ล่ะทั้งหน้านี่ล่ะท่านผู้ชม เป็น เลือดไหลเต็มเลยเป็นแผล เพราะว่าไปบอกให้เขาก่อนเด้ท่านผู้ชม มาที่นี่สิตีว่าจังได อายุหนูน้อย42เลยท่านผู้ชมแต่ว่าหนูน้อยบ่ตาย แอดมินเกิดเด้อท่านผู้ชม เกิดพ.ศ. 2526ย่านเลขออกตัวเก่าอยู่ท่านผู้ชม คิดมัก26ไหม บัดที่นี่อายุ42 42อย่าง43เด้อท่านผู้ชมเพราะว่าเลยวันเกิดมาแล้ว เลยวันเกิดมาแล้วเด้อท่านผู้ชม แอดมินเกิดวันที่1กันยายน2526 นี่ล่ะท่านผู้ชม ในความฝัน ไปด่าเขาก่อนเด้น้องชายเกิด2528อายุน้องชายเท่าใดท่านผู้ชม2528แอดมินเกิด2526อายุเขาก็40แต่ว่ามันที่เกี่ยวกับอายุเขาอยู่บ่ฮึ น้องชายเกิด เดี๋ยวท่านผู้ชมเอาให้หมดเนาะค่ะเนาะ อายุน้องชายเด้อท่านผู้ชม อายุ น้องชาย เกิด2528 40เนาะท่านผู้ชม อายุ40 40พอดีเพราะว่าน้องเกิดเดือน น้องชายเกิดเดือนธันวา ยังบ่ถึงเดือนเกิด39 40ท่านผู้ชม40 41ดอกเนาะท่านผู้ชม40 41หรือ39 40 40ท่านผู้ชม หลุด4บ่ท่านผู้ชมคือมีแต่4แท้มีแต่หลัก4นี่ล่ะท่านผู้ชมหนูน้อยฝัน อันนี้ก็คือความฝัน หนูน้อยฝันท่านผู้ชม มีเท่านี้ล่ะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางความฝัน แต่ว่าแอดมินไปคิดมักอัน เลขทะเบียนรถ น้องชายไหมท่านผู้ชม เลขทะเบียนรถ เพราะว่า ฝันเห็นยามใดมันจะไปเกี่ยวของกับทะเบียนรถเขาไหมท่านผู้ชม ทะเบียนมอเตอร์ไซค์ไหมท่านผู้ชมทะเบียนรถ9464ท่านผู้ชม เพราะว่าฝันเห็นยามใดมันจะเกี่ยวของกับทะเบียนรถนี่ล่ะท่านผู้ชม เขียนให้เบิ่งซื่อๆเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าถ้าหากท่านใดมัก ก็หยิบจับไว้นำเนี่ยมีแต่4แท้ท่านผู้ชม9464อันนี้ก็42 43 40หลุด4บ่ท่านผู้ชม คือบ่ สายหลุดเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมมีเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางเลขฝันแอดมินหนูน้อย เขียนให้หมดท่านผู้ชม เขียนให้หมด ตีแบบนี้ล่ะท่านผู้ชมสิมีมาจักโตบอท่านผู้ชมสำหรับ เลขฝันที่แอดมินฝันเกี่ยวของทั้งหมด ตามนี้เด้อค่ะเด้อ ลองพิจารณาเบิ่งท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อคลิปหน้าเจอกันร่วม เลขเด่น แต่ละสูตรแอดมินหนูน้อยเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ